สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ เตือน ระวังเว็บปลอม กรุงไทยย้ำ ลงทะเบียนรับ ห้าพัน ผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป เป็นวันแรกที่เปิดให้แรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว และผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ทั้งนี้ นายพยงศรีวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่า ธนาคารขอเน้นย้ำว่าให้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น โดยขอให้ประชาชนระมัดระวังและตรวจสอบชื่อเว็บไซต์ในการลงทะเบียนอย่างรอบคอบ เนื่องจากขณะนี้มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีได้สร้างเว็บไซต์เลียนแบบขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้แจ้งไปยังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เปิดให้ลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ต่อวัน โดยระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ให้เอาไว้ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน โดยสามารถรับเงินผ่านทางสองช่องทาง ได้แก่ทางบัญชีพร้อมเพย์ของธนาคารใดก็ได้ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่มีอยู่เดิมแล้ว โดยที่ชื่อและนามสกุลของเจ้าของบัญชีต้องตรงกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียน จึงไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่ที่สาขา ผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจะได้รับเงินเยียวยาเข้าบัญชีภายใน เจ็ด วันทำการอย่างไรก็ตามขณะนี้มีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มพยายามแสวงหาผลประโยชน์ผ่านทางโซเชียลมีเดียจากมาตรการนี้ โดยอ้างว่าจะรับลงทะเบียนให้เพื่อแลกเปลี่ยนกับความสะดวก รวมทั้งขอค่าตอบแทนบางส่วนจากเงินที่ได้รับจากมาตรการช่วยเหลือนี้ ธนาคารขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อผู้ที่หาผลประโยชน์โดยไม่ถูกต้องเหล่านั้น เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการนำข้อมูลส่วนตัวของท่านไปใช้ประโยชน์อื่นใดในทางที่ไม่ถูกต้อง และส่งผลให้ท่านได้รับความเสียหายทางการเงินตามมาหากไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ด้วยตนเอง สามารถขอคำแนะนำหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ของธนาคารกรุงไทยโดยโทรหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่